ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่คำชนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่17มีนาคม68ลาวพัฒนาออก255480ครับเลขล่างก็ออก54เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่คำชนโอ้ เลขวิ่งหลุดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าชุดวิ่งเป็นเข่าอยู่นะพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่17มีนาคม2568ลาวพัฒนาปู่คำชนบนล่างวิ่งลูด7ตัวเดียวพี่น้อง แต่ว่าชุดวิ่นนะครับเนาะ45126 4554ออกล่างนะพี่น้อง ครับชุดวิ่นเนี่ยถือว่าเขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขวิ่งเป็นหลุดนะครับ7ตัวเดียว71 74 72 73ครับ มื้อนี้ก็ส่งมาแล้วพี่น้อง ครับโปรแกรมพามาติดตามต่ออีก นะครับเนาะกับลาวพัฒนาปู่คำชนนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ17 10มื้อนี้18 19ครับ เขาว่างวดนี่พี่น้องแมงวันก็มาจับมือดีแท้ พอเตรียมเติมหมึกใหม่มันเหม็น เหม็นหมึก ครับลาวพัฒนาปู่คำชน ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง8กับ3ครับชุดวินในพี่น้องเด้อชุดวินเบิ่งชุดวินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ59 12นะครับชุดวิน ครับ อย่าลืมชุดวินนะพี่น้องเด้อ ครับ ครับวันนี้ปูจับคู่ได้พี่น้องเด้อ85 83 89นะครับ39 35นะครับ ครับเน้นเลยพี่น้องเด้อ85 35นะครับ ครับเลข3ตัวด้วยพี่น้อง935 8 3 5นะครับ ครับเน้นที่835พี่น้องเลข3ตัว นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวเด็กกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้ ครับปู่คำชนลาวพัฒนาโอ้19เด้อปูเอ้ยบ่20ดิ อันนี้20มีนา <laughs> ปูเขียนวันที่ผิดพี่น้อง19เนาะครับเนาะ วิ่งรูดบนล่าง8กับ3บิน5 9 1 2พี่น้อง จับคู่แตก85 83 89 39 35เลข3ตัวกับ935 835ครับนะคือตัวเน้นพี่น้องท่าเหลืองๆไว้ นะครับ ชัดเจนนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะเอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มจะ ขออวยพรคอยเข้าคอยปังๆพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี่ขอทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม